สุดท้ายมันก็คือเรื่องต้มใครต้มใครครับงานนี้ ก็อดีตนายกทักษิณต้มลูกสมุนของตนเองนั่นแหละศาสดาต้มสาวกต้มซะเปื่อยเลยงานนี้ ดีลลับฮ่องกง ดีล love ฮ่องกงเนี่ยที่เขาจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนั้นนะ มันทำให้เกิดผลกระทบอยู่สองอย่าง ผลกระทบอย่างที่หนึ่งทำให้ MOU 8 พรรคที่เขาปั้นแต่งกันมาเป็นความหวังของพี่น้องประชาชน 26-27 ล้านคนนั้นน่ะ กลายเป็นกระดาษทิชชู่ บางคนก็ถือว่าเป็นกระดาษเช็ดก้นเสียด้วยซ้ำ MOU ถูกฉีก โดยพฤตินัยและคนฉีกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคนฉีกก็คือผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนั่นแหละ ท่านแสดงพฤติกรรมออกมาจนกระทั่ง MOU 8 พรรคถูกฉีก โดยพฤตินัยอย่างสมบูรณ์ เหลือเฉพาะการออกมาแถลงยกเลิก MOU อย่างเป็นทางการเท่านั้น ไม่มีอย่างอื่นครับ และดีล love ดีลรักฮ่องกง ที่ไปสุมหัวกันนั้นสุดท้ายก็ส่งผลกระทบ ต่อพรรคเพื่อไทย หลังจาก MOU 8 พรรคถูกฉีกโดยพฤตินัย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ต่อจากการฉีก MOU 8 พรรค โดยนิตินัยนะพฤตินัยนี่ฉีกแล้วนิตินัยก็คือมีการประกาศกันอย่างเป็นทางการนี่ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังการประกาศ ฉีก MOU อย่างเป็นทางการของพรรคเพื่อไทย นั่นคือพรรคเพื่อไทยแตก พรรคเพื่อไทยแตกก็ไม่ใช่เรื่องที่ เกินกว่าสิ่งที่หลายคนคาดหมายไว้นะครับ เพราะการผสมกันของพรรคเพื่อไทยคราวนี้เนี่ย มันเป็นการผสมกันของคนที่ยืนอยู่บนหลักคิดในเรื่องความเชื่อด้านอุดมคติ กับคนที่มีหลักคิดยืนอยู่บนเรื่องผลประโยชน์และตำแหน่งทางการเมืองเอามาผสมกัน ไอ้พวกย้ายขั้วสลับข้างที่กลับคืนมาพรรค เพื่อไทยทั้งหลายนะครับ เขาก็กลับมาก็หวังว่าพรรคเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์ไม่ได้กลับมาเพราะมีอุดมการณ์อะไรเลยครับกลับมาเพื่อตำแหน่งยศและอำนาจเท่านั้น เมื่อมันไม่ได้เป็นดังนี้มันก็จำเป็นจะต้อง มีการขัดแย้ง ภายในกันลึกๆไอ้ที่ไป ทำหน้าสลอนอยู่ที่ฮ่องกงทั้งหลายแหล่นั่นแหละครับ แล้วสัญญาณที่ทำให้มันแตก ก็คือสัญญาณเก๊ สัญญาณที่ทำให้เพื่อไทยแตกก็คือสัญญาณเก๊ คนที่นำสัญญาณเก๊ คนที่นำสัญญาณปลอม มาสื่อสารให้กับพลพรรค เพื่อไทย ทั้ง141คนและก็พวก ที่คุมพรรค พวก ตัวแทนของอดีต นายกทักษิณที่อยู่ในพรรค เชื่ออย่างหัวปักหัวปั๊มว่า มีไฟเขียว เชื่ออย่างหัวปักหัวปั๊มว่าทางโล่ง ฟ้าเปิดแล้ว ไอ้ที่บอกว่าไฟเขียวทางโล่งแล้วก็ฟ้าเปิดแล้วตอนนี้พวกนั้นนี่หุบปากหมดนะครับ <laughs> ไอ้ที่มาพูดอย่างนี้เนี่ย ฟ้าเปิดแล้วนี่หุบปากสนิทเลย แต่ก็โทษพวกนี้ไม่ได้ไง เพราะคนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่รับสัญญาณจากอดีตนายกทักษิณชินวัตร ก็นายใหญ่บอกว่าฟ้าเปิดแล้ว นายใหญ่บอกว่าได้ไฟเขียวแล้ว นางใหญ่บอกว่าฟ้า ทางโล่งสะดวก เศรษฐาอยู่ทำเนียบอุ๊งอิ๊งอยู่พรรค เห็นไหมครับ นี่คือพฤติกรรมของการส่งสัญญาณที่เป็นสัญญาณปลอม ตอนแรกทุกคนก็ เชื่อมั่นว่านี่คือสัญญาณจริง ฮึกเหิมกันใหญ่นะครับตั้งแต่หัวขบวนจนถึงลูกหาบทั้งหลายแหละ แน่นอนที่สุดแน่นอนที่สุด ชัวร์ที่สุด เรียบร้อยแล้วเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ท่านทั้งหลายครับ แต่เมื่อวันนี้มันพิสูจน์ชัดว่า สิ่งที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณส่งสัญญาณให้กับพลพรรคทั้งหลายว่าฟ้าเปิดแล้วได้ไฟเขียวทุกสี่แยกแล้วทางโล่งสะดวก ส่งเศรษฐาไปทำเนียบ ให้อุ๊งอิ๊งคุมพรรค สุดท้ายมันก็คือเรื่องหลอกลวง สุดท้ายมันก็คือเรื่องต้ม ใครต้มใครครับงานนี้ ก็อดีตนายกทักษิณต้มลูกสมุนของตนเองนั่นแหละ ศาสดาต้มสาวก ต้มซะเปื่อยเลยงานนี้ แล้วอย่างนี้สาวกเขาจะคิดยังไงครับ สาวกเขาก็คุยกันในซุบซิบนินทากันว่าโอ้ ไอศาสดานี่มันเป็นศาสดาเก๊ ศาสดาของปลอม ไม่เคยมีข้อมูลที่ถูกต้องเลยสักครั้งหนึ่ง ไม่จริงเลยแม้แต่ครั้งเดียว ข้อมูลจากศาสดา ก็คืออดีตนายกทักษิณที่ส่งให้สาวกทั้งหลายนี่ ไม่เคยมี ข้อมูลครั้งไหนถูกต้อง เลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่เขาคุยกันอย่างนี้เลยนะครับ ก็เพราะนายใหญ่เป็นอย่างนี้ล่ะ เชื่อแต่เรื่องหลอกลวงอย่างนี้ล่ะ ไม่ได้เชื่อในอำนาจประชาชน เชื่อในเรื่องที่ไม่มีใครสามารถจะไปตรวจสอบได้ สุดท้ายก็ถูกต้ม ผลของการถูกต้มก็คือแพ้มาตลอดระยะเวลา 17-18 ปี เดินไปข้างหน้าก็ต้องแพ้อีกนี่ครับ เพราะไปเชื่อในข้อมูลหรือที่มันหลอกต้มที่มันหลอกลวงไง พอได้ข้อมูลที่หลอกต้มมาแล้วก็เอามาต้มลูกน้องต้มลูกสมุนต้มพรรคพวกตัวเองต่อ ถูกต้มทั้งขบวนการ ทำให้เดี๋ยวนี้ครับ ถามใครต่อใคร ที่เป็นลูกสมุนของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนี่ ส่ายหัวอย่างเดียว โอ้ไม่ไหวนายใหญ่ของปลอมนายใหญ่ได้ข้อมูลปลอมบางคนก็บอกว่านายใหญ่ถูกหลอกอีกแล้ว <laughs> ท่านทั้งหลายจริงๆแล้วนี่ รู้ว่าเขาหลอก แต่เต็มใจให้หลอกไง เพราะตัวเองก็อยาก ได้ในสิ่งที่เขาหลอกไง พออยากได้เขาก็เอาข้อมูลมาหลอกมาต้มตัวเองก็โดดงับเลยพองับเสร็จแล้วก็เอาข้อมูลทั้งหลายแหล่นี่แหละมาส่งต่อ ให้ลูกสมุนบริวารลูกสมุนบริวารก็เดินเกมผิดตลอดนะครับตอนนี้ก็เข้าป่าเข้าดงแล้ว หาทางกลับยังไม่ได้อยู่ตอนนี้ ท่านจึงไม่ต้องสงสัยเลย ว่าทำไมการเรียกประชุม8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย มันจึงยังไม่เกิดขึ้นเพราะไอ้คนเรียกประชุมนี่ก็อายไงครับเพราะเอาข้อมูลที่ไม่จริงเนี่ยไปหลอกพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันอีก7พรรคเนี่ยเอาข้อมูลไฟเขียวเนี่ย เอาข้อมูลทางโล่งเนี่ย เอาข้อมูลเรื่องฟ้าเปิดนี่แหละไปกล่อมเกลาเขาไปพยายามอธิบาย <laughs> ให้พวกอีก7พรรคเนี่ย เชื่อ ว่าได้สัญญาณดีมาแล้ว นอกจากอดีตนายกทักษิณจะต้มสมุนบริวารและพรรคพวกตัวเองแล้วพรรคพวกของตัวเองได้รับข้อมูลที่ถูก หลอกมาเนี่ยก็ไปต้มพรรคพวกพรรคอื่นๆต่อนี่อีก7พรรคการเมืองเนี่ยถูกต้มหมด <laughs> ท่านทั้งหลายครับ นี่ไงมันจึงทำให้สะดุดไปหมด ก็ต้องบอกนะครับว่า พรรคเพื่อไทยหลังจากที่คิดว่าจะหวานคอแรงลูบปากเสร็จกูละ ได้เป็นรัฐบาลแน่ๆ เศรษฐาได้เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกอุ๊งอิ๊งได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนายใหญ่บินกลับมา อย่างสง่างาม ท่านทั้งหลายจบข่าว มันจึงทำให้ตอนนี้ สมุนบริวารของอดีตนายกทักษิณจะต้องมาตั้งหลักใหม่ มาตั้งหลักนะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกก็ต้องตั้งหลักและต้องกลับไปอยู่จุดเดิม